ระบบรถลำโพง ตอนนี้กำลังยกขึ้นครับนี่ครับลำโพงเราติดตั้งยังไงเราติดตั้งแบบนี้แหละครับ ติดตั้งมากับรถแล้วก็ยกดั้มขึ้นมาเลยว้ายมันคือแก้วแถวะ สุดยอดเลยหลวงพี่ต้อง แก้วแก้วข้างล่างเป็นตู้เบสครับข้างบนเป็นตู้ กลางแหลม ลงมาแล้วนี่นะครับระบบ รถ เครื่องเสียงรถตู้ไงพี่น้องเอ้ยนะครับพุ่นเป็นรถหกล้อคันบอกไงพี่น้อง โอนแล้ว อ้าวอวยออกมาลูกพี่บาทเนี่ย โอ้หันหนาวมาแล้วเอาตู้เบสออกมาบาทเนี่ย ว้าว เปิดแล้วตู้เบสไปนะแดน ฟาบ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือหนึ่งข้างนะครับ สำหรับรถตู้ลำโพงนะครับช่างไพมงคลสตูดิโอนะครับนี่คือหนึ่งข้างนะครับ สุดยอดสุดยอด ปลาแขกจัดการแล้วก้อยขากหลาย โก้ปานหัน ยังฟังพุ่นเนาะปานเนาะครับผมจวด แล้วเราบ่ฟังพุ่นโอ้ยฟังพุ่นแห้งแล้วตะกอนหมูพุ่นตอนน่ะ โก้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 ยังแต่ใส่เสียงบัดถาแต่เวทีจวดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ว่าบ่ได้เลี้ยวเลี้ยวจะได้เลี้ยวจะได้ยังขนเล็กอยู่อ่ะ อืมอันนี้คือฟังหนึ่งนะพี่น้องฟังพุ่นกับพูน นะครับ นี่ รถไฮดรอลิก ตู้ลำโพง นะครับ วอเทควอเทควอเทค โอ้ล่ะ สุดยิ่งใหญ่อลังการ ป้าบ